เจีย
ดี
หย่อนดิ
ยังไม่ตึงไม่ใช่เหรอสมอยังไม่ตึงเลย
เปล่ายังไม่หย่อนที จุ่มน้ำมาเฉย
กำลังดีเลยวันนี้ อากาศดีด้วย
เนี่ยจิกใหญ่จิกใหญ่เลยสามไม้สองตัวพี่โอ จิกสามไม้ได้สองตัวอะไรอย่างเงี้ย
มาทางนี้ ถามอ่ะ
ๆโอ้ฝนลงแล้วนี่หว่า ฝนลงเดี๋ยวต้องเอากระเป๋าลงขึ้นไป
ย้อนเลย
หย่อนนี่แหละ หย่อนเลยต้องทำมัน
อะไรวะ
กินเลยเหรอ เอ้า โดนเลยกินเลย อะไรวะ
ปลาไงตามได้
เอาอะไรพี่ เอาเดี๋ยว
เฮ้ยรถนี่ฉลาม ไอ้หลาม
ไอ้หลามเด็ก เออ
หงายท้องไปแล้ว
อะไร ไม่ทันตั้งตัวเลยสัตว์
เหยื่อจิกเหยื่อจิกลงเลยเนี่ยเหยื่อจิกไวๆ ยังไม่ทันได้ครึ่งน้ำเลย
ไปแล้วไปแล้วนี่
ช้าแล้วช้าแล้ว
ฉลามมาเลย
มาเลย
หลามเหรอ
ไม่หลามเลยหรอก มาไอ้หลามเข้า
ไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นเอา
แล้วไอ้นู้น ไอ้หลามมาที่สาม
ปล่อยได้ไม่ถึง3 วาเลย
นั่นน่ะดักลูกปลา ไม่เป็นไร
น่ากลัวจะเป็นนั่นแหละไอ้เห่าแหละ ว่าอยู่อะไรมันไม่เคยขึ้น
มาเป็นฝูง
เลยอ่ะ โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว
กดวิดีโอโอยัง
นั่นน่ะโดน
โอ้ยได้เหยื่อจิกเลยเว้ย
เอาขึ้นก่อนดิเอาขึ้นก่อนดิ นี่ก็ขึ้นก่อน
นั่นแหละกำลังขึ้นเลยตัวมันจะไปทำสายตรงนั้น
เดี๋ยว
สายแน่นอน
เดี๋ยวสายขึ้นไป
เดี๋ยว
ไม่ต้อง
ลองดู
ลองดูก่อนชัวร์
มันไกลมันไกลเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่แล้วลง
แต่จิ๊กกันก็น่าจะติด
น่าจะติดอยู่ใช่
เนี่ยมานี่พี่อ้อมมานี่
ออกไว้อ้อมไม่ถนัดอะ
ลบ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 
ลองเดี๋ยวฝั่งนี้ดูดิ ทางฝั่งนี้กัน
ด้านล่างด้านล่าง
ลองดูฝั่งนี้ดู
เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขึ้นน้ำแล้ว
ด้วยดูไอ้กล้องด้วย
ไป
กลางเหมือนตัววิ่งใหญ่อะตัววิ่งใหญ่ นี่ไงตาย
อ๋อ ขึ้นน้ำมาเลยพี่แดง
ขอดัง
เออ
ขอเลยครับ ปลาอะไรก็สอง
เหยื่อจิ๊กมันกินอยู่แล้ว
เอ๊ะตะกัวปิ๊กๆเลยนะน้ำแรง
ใครไม่ปิ๊กนะไปโน่นเลย ไปโน่นเลย โอ้น้ำเป็นยังไงวะ โอ้โห ขึ้นมาตรงนู้นอีกอะจะหมดแล้ว
เอ๊ะถ่ายที่เหร
ถ่ายอะไรหมูสุกก็ไม่ถ่ายอ่ะ
กล้องก็อยู่ในกระเป๋าไง
ไม่เอาอ่ะ มัวแต่ห่วงถ่ายหมูสุกอ่ะ หลาม อยู่ข้างล่าง
หลามแต่นี่มันมารยาทมันดีครับไม่กินคนหรอกพี่
แล้วก็ทดสอบ
หย่อนสายนี้ลงเลยนะ
โอ้เราจะหัวหน้าเล็กจังเลยเนี่ย
น้ำเล่นได้ไหมอ่ะพี่
ก็น้ำมันเห็นไม่แรง
ได้ครับได้
มันหนักหนักสู้ไม่ไหว
นี่ขนาด2 เมตรเลยเนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่เราไม่มีแรงเราต้องนึกถึงระยะความลึกของน้ำเลย60 เมตรเลย
เล่นได้ครับแต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเล่น
โอเค
เราจะไปถึงหน้าดินเรามันจะปลิวเอา
ได้
เหรอ
แต่ถ้าไม่จำเป็น
อย่างน้อย60 เมตรเลยอย่างน้อยตะกัวพออยู่น้ำหนักเลย
เอาลองดูความจำเป็นใช่ปะ
เกือบ100 กรัมอะค่าพื้นฐาน เออแนวจริง มาน้ำเดินมาเดินอีก
เดี๋ยวจะเอาบ้างแล้วนะ
น้ำเดินน้ำแรงนะครับ
เจอคันเกลียวไป
มา
หัวเม็ดเล็กไม่ได้ลูกต้องเปลี่ยนเม็ด
เดี๋ยวก็เวียนหัวแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ใหญ่ครับ
พี่อ้อพี่อ้อ
ปลิวว่าวเลย
เอาหมึกมาใส่ห้องก่อนหมึกเป็นหมึกตายครับน่ะ
พี่อ้อ
เป็นเนี่ย
มาแล้ว
ผมประกอบเลยครับ ร้อยจะพาทำคนอื่นนะครับ นี่ขนาด 100 กรัม
โอ้เล่นเหยื่อจิ๊กดีกว่าเว้ย
พี่บอกอ้อ
อืม
โอ้
เล่นเหยื่อจิ๊กดีกว่า
อะไรอ่ะ
มันเป็นจิตของพี่โอ
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่
นี่อะไร เขาอะไร ฮะ
โฉมโฉม
มงมง
กระพง
แต่มงเขา
โอ้ยหนุ่มแม้เจาะทำไมกลัวเจ็บแล้วนะ
คือครับคือไอ้บอก
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิ
ถ่ายเองเว้ย เดี๋ยวลม
ถ่ายที่ถ่ายที่เองเห็นที่ถ่ายอ่ะ
แม่งปึ๊กเลยเมื่อกี้ผมก็ปึ๊กไปแล้วนะ
ได้
พยายามปิดหน้าต่างเรียบร้อยนะครับฝนจะมานะครับ
ปิดหน้าต่างนะครับ
ฝนมาจะได้ไหนก็
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยป่ะ